ดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่กับเรานะครับทางช่อง Inter Dumping on ตัว เดี๋ยวเราจะให้เจ๊แนนนะครับตัก เราจะไปถ่ายคลิป อยู่ หน้างานหน้างานนะครับ ตอนนี้กำลังมันกันอยู่นะครับอยู่นู่น เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะสนุกแค่ไหนเฮ้ยไปไหน อู้ดูครับดินพัง อันตรายนะครับแบบนี้ยืน ไม่โคยืนอันตรายเลยนั่น ทำขอบเสร็จแล้วพังนะครับ ยับเลย ดินถล่ม
ใจเย็น
เฮ้ยจะไปถ่ายคลิปวีโน
ดีแล้วมันไม่พังไปก่อนกู ไม่โคยืนอยู่นี่ไม่อันตราย
ตักตักอันนี้ขึ้นให้มันเห็นนะเนี่ยให้มันเป็น
จะลงมาเลยมั้ง
slope เอา ให้มันเป็น slope อะไม่ให้มันเป็นหน้าผาเราจะได้มองเห็นด้วย
แค่ทำได้ไหม
เออเอาเถอะ <laughs> อนุญาตวันหนึ่ง <laughs> เจแนนครับ อู้ดูครับ ควันขโมงมาเลยเอ้าแต่ละคัน ความเร็วนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ อยู่กับทีมงานนี้ ไม่มีคำว่าเบาครับ ทางเข้านาเหมือนทางลาดยางครับ เจแนนทำอะไรอีกเอา อยู่ฝั่งนี้กันครับอยู่ฝั่งโน้นอันตราย เราทำขอบทำอะไรเสร็จแล้วนะครับชั้นที่สอง ดินถล่มลงครับ ให้เจแนนจัดการ แน่ แน่ เจแนน เฮ้ย เอาท้ายไปด้วยนะเว้ย เอาฝาท้ายไปด้วย <laughs> เอาฝาท้ายไปด้วย <laughs> ฟันเฉาะหักไปแล้วอันหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเอาคันลายไปดูหน้างานดีกว่า เขาบอกว่าอยู่นู่นมันนะครับ กำลังติดกันสนั่นเลยครับอยู่นู่น เต็มแล้วบ่ ไปครับ เราเจ้ารายตัวแรงไปดีกว่าวันนี้ เจ๊แนนบอกว่าอยู่นู่นรู้เขากำลัง ติดกันสนั่นเลยว่างั้น เอ้า ไม่รอดครับ <laughs> อะไรครับเนี่ย ถอยก่อน ถอยตั้งหลักก่อน ติดตรงไหนตรงนี้บ่ ทางไหนวะ อึ๊บอึ๊บรอดเหมือนกันครับเอา เที่ยวแรกครับเที่ยวแรก ขอโทษขออภัย เดี๋ยวฝุ่นเข้าเดี๋ยวเจ๊แนนบ่นอีก เจ๊แนนนี่เป็นคนรักษารถอยู่นะครับ รถนี่เอี่ยมสะอาดเลยดูมีทั้งมะม่วง ได้มะม่วงมาจากไหนนี่ เอ๊ะเจ๊แนน อันนี้แปลงที่เราลอก อ่า คราวที่แล้วนะครับตัวนี้ นี่ครับทางที่เขาวิ่งกันเร็วๆ คือทางนี้แหละ เขาวิ่งกันได้ยังไงเนี่ย เรามาลองวิ่งกับเขาดู อู้ หลุม บ่อนี้เราก็ทำยังไม่เสร็จนะครับยังไม่จบ บ่อนี้ยังไม่จบนะครับ อู้รอเอา ต้นไผ่ครับมาลงนา หรือว่ามาปิดต้นกล้วยไว้นะครับปลูกต้นกล้วย เจ๊แนนบอกโอ้ บอกทางมาเรียบร้อยแล้วแต่เราจะไปถูกหรือเปล่า ซ้ายขวาไม่มีรถไป อ่ะเราถึงที่เขาชุลมุนกันแล้วครับ โอ้ พี่ไม้ครับเพิ่งออกมาเลยนี่ สงสัยจะติดกันยาว เกือบจะหลบกันไม่ได้นะครับ เขาไปเทตรงไหนนี่โอ้ เทข้างหน้าเลยบ่ ข้างในครับ ไหนที่เทครับ ไหนว่าโหดโหด ไหนว่าโหดโหด เย้ โอ้นุ่นครับ ออกไม่ได้ <laughs> อู้ทางลงยังน่วมเลยครับ ดูทางลงยังน่วมเลยครับ <laughs> เจ๊จอม อ้าวโอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม